ตื่นเร็ว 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 มิวเร็วดิ เอ้าช้าแม่งอยู่คนเดียว เขาถึงกันแล้ว แก๊งนู้นก็ถึงกันแล้ว ครับ เจอกันนะทับเบิก X-Max ชาว X-Max 300 นะครับ เจอกัน วันนี้ก็กี่โมงแล้ว ก็แบบถ่ายแบบเรียวๆเป็นย่างวัยรุ่น ถ่ายไปเลยเพราะพี่จะไปใส่เพลง เราพูดอะไรกันไงเราไม่รู้หรอกถ่ายแบบว่า เก็บภาพไปเฉยไง
เอ้าลืม
เออเฮ้ย
อันนี้ของใคร
ฮะของนี่ อันนี้อะไรครับ อันนี้รุ่นอะไร หล่อจัด
เราเปิด
มีวาล์วใช่ไหม
เรื่อง
นี่ กุญแจ ห้อยอยู่นะ มีปะ
อากาศเย็นรถ
มึงจะย้ายบ้านหรืออะไร จะย้ายบ้าน
เออทำไม
เช้าวันออก ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ
โจ๊กก่อน
โจ๊กโจ๊ก ถ่ายเห็นหน้าคนถ่ายมั้ย เฮ้ยได้ออกกล้อง เอา นี่
โอ้ยแบ็คไม่เอามา แบ็ค ลงบอกจอดตามค้างบอก บุกแล้วมาอีกนะ
เออ
พลังใบท้ายพลังใบ
พลังใบ ถ่ายกูบ้าง ถ่ายกูหน่อย
ฮะ
ถ่ายกูหน่อยวิดีโอ
ถ่ายให้หลวงพ่อบางเลย
มีความร้อนอ่ะ บอกแล้วขี่มา
ลิศมาหาพ่อ เอา
การเอาไข่อีกไหม
ลิศมาหาพ่อ
โอ้โหได้ยินเสียงบางอยู่ไม่ข้างหลังโอ้บางเหนื่อย
ฮะ <laughs> วิดีโอ อันนี้ยังไม่ถึงนะเนี่ย แต่สูง เมื่อกี้มีช่างตากล้องยิ้มหวานเลยนี่ยิ้มหวานเลย
พี่ก๊อฟบอกว่า
ทำอะไรครับ ย่างเนื้อครับ เนื้ออะไรครับ เนื้อ วากิว
แล้วทำไมต้องมีอะไร นี่ครับย่างเนื้อครับ สุดยอดครับระดับเชฟ เชฟเข้ามาเองครับเชฟบ้านเพื่อนครับ นี่ครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
เหนียว
เหนียว
ทำไมหน้าจอบางมันดูชัดอ่ะ
ห้องเนี่ยห้องเรา ถ่ายยังไงก็ได้อ่ะ ชอบมากเลยเนี่ยย่างเนื้อครับ
ทำอะไรครับ
เนื้อ วากิว
ทำไมต้องมีอะไร นี่ครับย่างเนื้อครับ สุดยอดครับระดับเชฟ เชฟเข้ามาเองครับเชฟบ้านเพื่อนครับ นี่ครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
เหนียว
เหนียว
ทำไมหน้าจอบางมันดูชัดอ่ะ
ห้องเนี่ยห้องเรา ถ่ายยังไงก็ได้อ่ะ ชอบมากเลยเนี่ย
ผาหัวสิงครับ ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
อนุญาตนะครับ ผมอนุญาตแล้ว
แต่ผมอนุญาตแล้ว ปะ โอ้ คล้ายๆต้นไอ้นี่เลยนะ
ทำไมเขาไม่ตัดมาวะ
<laughs> เอาไว้เข้าไง เหี้ยมันก็ยังเข้ากันอะ
ที่เดินทางเตียนอยู่โอเค
เหมือนต้นหัวข้าวโพดนะดูดิ รวงข้าวอะรวงมันอะ
มันเขาเรียกต้นข้าวฟ่าง
นี่มันดอกขาววะ ฟุ้งที่หมายเลยอะ
นี่ไงดอกเลยเดี๋ยวไปแจกดอก ไม่เกี่ยว โอ้ถ้ามันมาครอบครัวนะ
เนี่ย
มาจริงๆมันเดินขึ้นมามันกลางเต็นท์คนเดียว
โอ้โหโคตรดีอ่ะ ขอไม่ให้กลางกันดิ
เห็นที่อยู่แล้ว มีใครมองเราไหม
กลางเต็นท์ตรงนี้นะเด็กวิ่งลงล่วงสไลด์
ร่วงเพราะว่ามันไม่เขายังไม่ปรับหน้าดิน
แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ย ถ้าเรามาเองอ่ะโอ้โหสูงจริง เนี่ย
ไอ้ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่วะเนี่ย
พันกว่า โอ้โห
โอ้ไม่กล้าเหยียบเข้าไปเลย
เนี่ยตรงนี้มันก็จะเห็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าเราไปเนี่ยไอ้ตรงจุดเนี้ยเราถ่ายรูปลงมาเนี่ย
มันจะเห็น
โคตรสวย มันจะเห็นตรงนี้ไงผาหัวสิง เดี๋ยวฉีดวัคซีนแล้วขึ้นไปนี่มันแผงม้าข้างบน
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยแผงม้า
ว่ารู้ไหม
นี่ขาดัก เอายัง
ได้แล้ว
ว่าฉันจองเทเลพูดเมื่อไรเธอจะคอนเฟิร์มนะกับชายคนนี้
เอามันกดใหม่เนี่ย
บ้าบอ
จอง
ไม่ใช่กดไปแล้วมันบันทึกไปแล้ว
ที่บ้าน
อันนี้กดใหม่เดียว
You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody
โอ้โหไม่ไปเอากันเลย
เฮ้ยไม่ใช่แบงค์
ไม่จะขนาดนี้ อ่ะ เอ๊ะบัง
แม่งหาภาพยากมาก
อ่ะ
พอไป
นี่ไง
โอ้มาดิ เมื่อก่อนโคตรดังอ่ะปีประมาณปีแบบว่า
อายอ อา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 
ถ่ายคุณหน่อย
อา
ฮัลโหล นี่เลยบาร์บีคิวอ่ะ อะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะสันนิบาตแดกแล้วไอ้มิว
นี่เต้นกับลูกดีกว่า มาแล้ว เต้นให้ดูก่อน
อ่ะ ถ่ายแล้วสาวเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ
ไปอย่างแล้ว มันแห้งก็เพราะว่านอนร้องไห้ นอนทุกวันแต่ใจเขาทิ้งไป เสียใจไม่ได้ไปกัน
เอาออฟเต้นดิ
เสียงมึงลง
เอา เต้นดิ
แต่น้ำแข็งให้มันดิ
ไลฟ์สดอยู่ โอ้คนดูเจ็ดคนแล้ว
เอาน้ำแข็งให้มันหน่อยดิ
สวัสดีคนดู7 คนแล้วผม เอาดินะ7 คนแล้ว อ่ะ อ่ะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
โหผมแม่งพอลงมาแม่งน้ำตาแทบร่วง
น้ำตาร่วงเลยเหรอ ถึงบ้านแล้ว